สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะบล็อกนะครับ BSC ใหม่ครับ ชุด X Rare Battle Speed 2021 นะครับผม มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง โดย BSC 38 นี้จะมีทั้งหมด 10 แพ็คนะครับผม 1 แพ็คจะมี 9 ใบ เอ้ย1แพ็คจะมี 1 8 ใบครับ โอเคครับ โดยชุดนี้จะรีโลกมาด้วยนะครับผม ครับผมหน้าตาซองจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ มาที่ซองที่ 1 เลยครับ ครับ ให้เบติกนะครับผม โอเคครับ เบิร์ดตั๊กแตน โอเคM ครับลีโอครับ แรครับ และที่เหลือจะเป็น common อีก 5 ใบนะครับผม common 5 X 1 M 1 rare 1นะครับ เบิร์ดใช้ทั้งคู่เลย โอเคเลยนะเนี่ย มาซอง2นะครับซอง2โอเค เริ่มต้นที่น้องเหมียวอะอันนี้ครับ เคยเป็นเวเฟอร์มาก่อนนะครับ หลอดดากอนนะครับผมM ครับ rare ครับ rare สุดแพง King Command มาในชุดนี้ด้วย โอเคครับ ไปซองถัดไปครับ ซองที่ 3 ครับเหมือนจะให้ใบติ๊กทุกใบนะครับ ให้ใบติ๊กทุกซองนะครับ ใบติ๊กโลกอะครับ ครับผม เบิร์ดที่แต่ก่อนแพงนะครับมิดล็อกเบรเวอร์ครับM เป็นของเขียว อันนี้ rare ที่เหลือ common จะได้โลกอะไรไหม ปึ๊บ ปึ๊บExcel ทำลายนะครับ ใช้กับ deck โจรสลัดใหม่นะครับผม เพราะติดชื่อโจรสลัดครับ ฮะ โอเค ถัดไปครับ ปึ๊บ อ้าว โลกเขียวครับ โอเค ก็ M แร่ ครับผม ต่อไปนะครับ ปึ๊บ คีโอครับ ใบเก่าเก็บ ให้เบนเคมาด้วยครับ ใบที่ใครๆก็อยากได้กัน ซึบ ที่เหลือ common ครับ ถัดไปเป็น Secret ครับ Secret นางฟ้านะครับผม วิ่งวิ่งวิ่ง Secret ไม่กิน X นะครับผม ไปกิน M นะครับผม ถัดไปนะครับ X แรกครับ ไม่รู้ชื่ออะไร แต่เรียกว่ากันดั้ม X ไว้ก่อน โอเค เบิร์ดดาบ จะได้เป็นยามาโต้ครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวธรรมดา ตัวนี้ Secret ครับ ภาพ art ต่างกันเลย แล้วก็ rare ครับ อันนี้มาจาก starter สมิงจักรพรรดินะครับ สุดท้ายเป็นลีฟซีดา ultimate โอเคโอ้ยไอตัวนี้มาจาก promo แต่ก่อนได้จาก promo อย่างเดียวเลยครับเนี่ย รีมาด้วย โอเค ครับผม เท่าที่ดูนะครับ มี X Rare ทุกแพ็คครับ แล้ว1บล็อกจะให้โลก1ใบครับ แบบ random แต่เราจะไม่รู้ว่าได้ใบอะไร ครับผม เท่าที่เปิดดู อันนี้คือทั้งหมดของ BSC 38 นะครับผม ชุด X Rare 2021 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ